สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้คุณแลมโบ้พามากินบรรยากาศในป่าเห็ดดำอีกแล้วจ้า แล้ว Har du hittat älskling คนละ <laughs> คนหนึ่งเพิ่งจะตั้งกล้องอีกคนหนึ่งบอกว่าเขาเก็บได้แล้ว คนลา snälla ได้ดูดูหน่อยที่รัก โอ้ย อุ้ยผักกาดหอมยังแน่ๆโห Älskling är du tjuv
Ja.
ขโมยเห็ดเราค่ะ นี่ค่ะ ของคุณแลมโบ้นะคะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ย อือหือนี่ค่ะแต่นี่ค่ะอืมโอเค ดอกน้อยๆ ก็ค่อยๆเก็บไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นป่าที่เราเก็บอยู่แล้วค่ะ ว้าว คุณแลมโบ้ไม่เห็นแอะแฮมีเยอะอยู่นะ มันอยู่ป่า ป่าโขบ <laughs> ป่าโขบก็คือป่าลึกๆหน่อย เอายากอยู่นะนี่ ตั้งกล้องลำบากกะเอ้ย จังแม่นพลอย เสียงนก โอ้ย หลุดออกมาดีจังเลยจ้ะ เริ่มแก่แล้วนะ นี่ผักกาดหอมก็เลือกออกแล้ว มาคนเดียวก็เสียวหลังอยู่นะ อีกานี่ เขาคงจะตื่นทางคุณแลมโบ้น่ะ ตกใจทางโน้นน่ะ และแล้วคุณแลมโบ้ก็หายเข้าป่าไปอีกเหมือนเดิม <laughs> แตะนิดนึงเขาก็หลุดแล้วนะคะ โอ้ย มายังไงเนี่ยป๊าด อุ้ย เขาผ่านไอ้หญ้ามาไม่ได้ ป๊าด ก่อใหญ่เติบจ้าแม่จ๋า ว่าเสียงอีกาไหม เอาเอาขาไว้ตรงนี้แหละเนาะกรอบเกินจ้ะ พอได้อยู่เด้อจ้ะ พอได้เห็ดซุปอยู่จ้า แยกจากคุณเลมโบ้แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ผักกาดหอมก็เห็นรถ คันหนึ่งจอดอยู่ ริมถนน จ้ะนู่นเห็นไหมคะขาวๆนะคะ ก็ขอเล่มเล็กๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไม่ได้กลับมาตรงนี้ ก็ลอยผักกาดหอมแล้วค่ะ แต่ส่งให้ดูนั่น ไม่ใช่เรียกน้ำย่อยเราเฉยๆหรือ <laughs> ขานรับก็โอเคแล้วค่ะ มากับคุณเลมโบ้ไม่ต้องกลัว โอ้ยเดินตามเสียงคุณเลมโบ้ สามแก้วพี่น้องจ้า จักว่าแกอยู่หมองใด Darling ว่าแอดู เงียบกิ๊บ ถามว่าที่รักคุณอยู่ตรงไหน เฮ้ย ไอ้มืดเอ้ย ศูนย์ละเด้นี่ศูนย์ละเด้ บ่มีเหล็กหนึ่งเลยเด้ <laughs> ชมบรรยากาศไปก่อนจ้ะผักกาดหอมกำลังหาทางไปหาคุณเลมโบ้ก่อนนะคะ เดินจนเหนื่อยหาคุณเลมโบ้ไม่เจอ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ เดินข้ามไปเดี๋ยวมันก็ไม่ได้กลับมาที่เดิมจ้ะ แกถามว่า <laughs> Var är min älskling เขาถามว่า ที่รักของผมอยู่ไหน ฉันก็ตามหาคุณอยู่นี่แหละ ฉันก็ตามหาคุณอยู่นี่แหละ นี่เจอแล้ว ฮัลโหล Var Inget.
Du är bara själva.
Aj, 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 älskling, är du tjo?
Fan, glasögon hela tiden. De är
Ja, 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 duktig. <laughs> มันเปื่อยแล้วจ้ะนี่ เปื่อยเนาะ อากาศหนาวมานี่ เปื่อย De lite mjuk älskling. De lite mjuk. Ja. ใช้ได้อยู่จ้ะ มอสมันไม่หนาไงตรงนี้ ค่ะนี่รอยสัตว์ป่ากัดกินดอกเต็มไปหมดค่ะนี่เป็นแถวเขาก็คงจะเลือกกินแต่ดอกใหญ่ๆไปเนาะ เหลือจากเก่งจากกวางเหลือจากสัตว์ป่า เพราะว่าถิ่นนี้มันถิ่น สัตว์ป่าจ้ะ โอ้ยจังมันหยาบแห้ง ปนมาแล้ว บ่ทันได้เอาไปต้มแล้วค่ะปนมาแล้วจ้ะ อืม <laughs> นี่จ้ะ ก็โตรอเราแล้วนี่ก็เปื่อยจ้ะ อากาศหนาวเนาะสิบองศา มาสิเหลืออยู่ที่ อุ้ยป๊าป๊า เยตสู
Var?
เด่นแต่มันอยู่ในหู <laughs> ลิเตแรด
Ja, där är det så Där.
กลัวหน่อยอ๋อแว่นตาลิเต
Där
ยา
Där också sen.
โอ้ถักสวิแก แกชี้ละ <laughs> มันอยู่ในรูกลัว จกไปแล้วแม่งลิ้นหมาหรือว่าตัวทากเนาะมึนอุยลุยอยู่จ้ะ บ่ย่านได้ขี้เดียด เหลือจากกวางป่า บ้า เจ้าเป็นเห็ดดินเด้อบ่แม่นเห็ดขอน โอ้ย ขึ้นแบบ ขึ้นตอไม้เลย <laughs> ดอกเล็กดอกน้อยเก็บค่ะ ค่ะนี่จำได้ไหม ที่เราเริ่มเก็บแรกๆแล้วมันดอกเล็กๆนะคะ วันนี้ก็ พอเก็บได้ เยอะอยู่แต่ดอกเล็กค่ะ เขาเปื่อยแล้วค่ะ เขาไม่โตไปกว่านี้แล้วจ้ะ อากาศมันหนาวมากแล้ว ถึงไม่ได้มีมากมายแต่เราก็มีพอไว้กินนะคะ ตามวิถีชีวิตแบบพอเพียงจ้ะ ใครไม่ฟินกับการเก็บเห็ดในป่านี้ก็กดผ่านไปได้เลยจ้า ไม่อยากทำให้ หลายท่านผิดหวังนะคะแต่ว่าเราต้องอยู่ภายใต้สภาพดินฟ้าอากาศจ้ะ บางคนก็เอาไปเปรียบเทียบคนละประเทศเลย นี่ผักกาดหอมอยู่สวีเดนนะคะสวีเดนเหมือนกันยังไม่เหมือนกันเลยค่ะ นู่นแม่ขวัญนู่นเก็บโอ้โหเก็บแบบเยอะแยะเลย เราก็ดูอย่างภูมิใจเนาะเราก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างค่ะ แฟนคลับจะได้ไม่ผิดหวัง นี่ก็พอได้กินจ้ะ หม่องบ่มีก็หาแคะน้ำ ดิน หม่องมีอยู่มีกินปาดเขาจนได้กวาดทิม เทวดากะลำเอียงโพด <laughs> บนเทวดา เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะตั้ง ชื่อคลิปว่าเทวดาลำเอียง <laughs> เทวดาบอกโอ้ยจมหอดเทวดาเด้อ อย่าซีเรียสจ้ะ ตอนนี้สี่ตู้แช่ของเรามันก็ ไม่มีที่ว่างละเราเก็บเพราะ มีความสุขในการสูดอากาศจ้ะ เรื่องจริงนะคะ เขาป่าเพราะว่า ชอบจ้ะ แล้วก็หวังว่าพี่น้องหลายๆท่านก็สิชอบนำจ้ะ เพราะว่าการสูดอากาศบริสุทธิ์ในป่าเนาะจ้ะ เห็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติค่ะ ท่านอยู่ในเมืองใน ว่างมาโดนแล้วก็ เปิดหูเปิดตาในป่าค่ะ มีแต่สิ่งสวยงามที่เป็นธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติที่เราไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งเขาสวยงามแบบธรรมชาติ ให้คนเคยสุขสำบายอยู่แต่ในเมืองในเมียง มาใส่ชีวิต คุกกับดินกินกับปลากะบ่บ่คือจ้ะ สิเอาผักกาดหอมไปอยู่ใน เมียงในวังกะบ่คือเก่า <laughs> มัน มักไผมักมั่นจ้ะ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับคนที่เข้าใจเรา ค่ะพออยู่พอกิน บ่ต้องร่ำต้องรวยบ่ต้องเลิศต้องรู้จ้ะ มีความเป็นอยู่แบบพอเพียง ดีที่สุดจ้ะพี่น้อง สำหรับตัวข้าเจ้านะ คนอื่นก็โอ้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะชีวิตไผชีวิตมันค่ะ เฮาก็บ่ไปบงการชีวิตของคนอื่น คนอื่นก็ต้องอย่ามาบงการชีวิตของเฮาค่ะ ดูคลิปของผักกาดหอมก็ต้องมองวิถีชีวิตของผักกาดหอมนะคะ มองตัวตนของเราค่ะ ว่าเราใช้ชีวิตกันอยู่แบบไหน มันไม่โตไปกว่านี้แล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วก็มอสมันต่ำจากตรงนี้ ดอกใหญ่มาสัตว์เขาก็เอาไปกินค่ะนี่ไงฮะ <laughs> คุณเรมโบ้ถามว่าคุณโอเคไหมเงียบ <laughs> เก็บอยู่ดอกพอจ้า อยู่ในหูขาอยู่ทางใดล่ะ ว้าว งิกไปเบิดจ้ะ <laughs> เห็ดของเฮางิกแล้วจ้ะแม่จ๋า เห็นคุณแลมโบ้งกเงกอยู่ทางปุ้น มองสองข้างทางตึกสูงบังฟ้าบังใจ อกเอ๋ยอกคนบ้านไกล น้ำตาหลั่งไหลไกลบ้าน เพราะความจน จึงทำให้คนไกลถิ่น นกน้อยโบยบิน หากินไกลถิ่นเรือนชาน ภาพพ่อแก่ๆภาพแม่ชราตามวัย ผุดขึ้นมายามใด น้ำตาร่วงไหลทุกที ลมเอ๋ยลม พัดห่มความรักความดี กลับบ้านไปบอกทันที ลูกนี้สุดแสนห่วงใย ลูกอยู่เมืองกรุง จะมุ่งทำงานให้ หนัก พ่อแม่เป็นหลักความรักเป็นกำลังใจ สังคม วัตถุ รุกรานลูกนั้นหวั่นไหว ถึงจะอย่างไร หัวใจยังรักบ้านเรา เยโฮ อ๋อเพราะกระสว่ำแหละ ก็เก็บเห็ดนี่แหละพ่อ ห่วย แรมโบ้เอาสกูตเตอร์เดินอยู่ตรงนู้นจ้ะ ค่ะตอนนี้เราก็เก็บได้เห็ดพอสมควรแล้วนะคะมีตอนสองนะคะตอนนี้เป็นตอนแรกค่ะผักกาดหอมจะต้องส่งคลิปให้ไม่ยาวเกินไปไม่งั้นเรามีปัญหาในการส่งเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่อำนวยค่ะทั้งอากาศปิดแล้วเราก็อยู่ในที่ที่ลำบากเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปเป็นตอนที่สองนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ